แล้วคันโน้นล่ะคะหัวหน้า
อะไรของคุณเนี่ย
โอ้ my god ฉันเหยียบไข่ คุณคงจะสงสัยว่าแค่เหยียบไข่ทำไมฉันต้องตกใจขนาดนี้ เพราะนี่มันไม่ใช่ไข่ธรรมดานะสิ แต่มันเป็น
นี่คือไข่สาปแช่ง
ไงดีวะ
เฮ้ย น้องมันขี้อ่ะ
อุ้ย นกขี้ใส่หัว
ใครเขาเอาไข่ไว้ตรงนี้เนี่ย
และถ้าถามว่ามันน่ากลัวขนาดไหนน่ะหรอ เป็นอะไรเนี่ย หมุนไม่ได้อีก ไม่น่าเลยฉัน
ปีใหม่ นี่แค่ขี้นกตกใส่หัว แกถึงต้องอาบน้ำเลยเหรอ
พวกแก ช่วยฉันด้วย
ฮะ แกว่าอะไรนะ ไข่นั่นเป็นไข่สาบแช่งเหรอ
ใช่ ฉันเป็นคนเอาไปวางเองแหละกะจะให้หัวหน้าเหยียบอะ
แกทำแบบนั้นทำไมอะปีใหม่
ถามมาได้ แกก็รู้นี่ว่าทำไม
ถ้ามีจัดอันดับพนักงานยอดแย่เนี่ย ผมให้คุณเป็นที่หนึ่งเลย อย่าให้ต้องพูดเยอะ รู้ดีใช่ไหมต้องทำยังไงต่อ
แกนี่หาเรื่องให้หัวหน้าสวดทุกวันเลยนะ
แกไม่คิดบ้างเหรอ ว่าไม่ใช่เพราะว่าฉันทำงานไม่ดี แต่หัวหน้านั่นแหละที่เกลียดขี้หน้าฉัน
เขาก็แค่เตือนเรื่องงาน ฉันก็อุตส่าห์บอกแกว่าให้ตรวจงานให้ดีก่อนส่ง
มันอคติล้วนๆเลยเว้ย ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันจะลาออก
ใจเย็นๆสิ ฉันรู้ว่าแกโมโห แต่คิดดีๆอีกที
แกไม่ได้ยินเหรอ ที่เขาบอกว่าฉันน่าจะรู้นะว่าต้องทำยังไงอะ
เขาอาจจะหมายถึงให้แกปรับปรุงตัวไหมล่ะ ไม่ได้หมายถึงให้แกออกจากงานซะหน่อย
ทำไมฉันต้องปรับ ในเมื่อปัญหามันอยู่ที่หัวหน้า ไม่ได้อยู่ที่ฉัน ไม่รู้แหละ ฉันไม่ทนแล้ว ฉันจะลาออก
นี่คือไข่สาปแช่ง
ไข่สาบแช่ง
มันเป็นไข่ที่รวมทุกสิ่งที่ไม่ดีเอาไว้ ระวังหน่อยสิ ถ้าไข่นี่มันแตกขึ้นมาเดี๋ยวก็เป็นเรื่องกันพอดี
แล้วถ้ามันไม่ดี จะให้หนูทำไมเหรอคะ
ก็แกบอกว่าอยากได้ของที่ทำใส่คนที่ไม่ชอบหน้าไม่ใช่เหรอ ก็ไข่นี่แหละ ถ้าใครเผลอซวยเหยียบไข่นี่ไป สิ่งที่ไม่ดีต่างๆ จะตามติดตัวตลอดไป
งั้นหมายความว่าหนูต้องเอาไข่ใบนี้ไปวางให้กับคนที่หนูเกลียดเหยียบมันใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ ก็แค่นั้นแหละ รับไปสิ แต่ก่อนใช้อ่ะ คิดให้มันดีๆนะ เพราะว่ามันอาจจะถึงตายได้เลย
โดนบ่นอีกแล้วเหรอ เรื่องอะไรล่ะทีเนี้ย
ก็ปีใหม่มาสายอะ ถึงแกคิดว่าแกจะออกแล้วอะฉันว่าอย่าทำให้มันมีปัญหาเลยดีกว่า
พวกแกไม่เป็นฉันอะไม่เข้าใจหรอก
แต่ก่อนใช้อ่ะ คิดให้มันดีๆนะ เพราะว่ามันอาจจะถึงตายได้เลย
ทำออกมาได้ยังไงอะฮะ ตั้งใจทำงานหรือเปล่า
ก็ถ้าเร่งงานมาอย่างเงี้ยก็ไม่มีเวลาตรวจหรอกค่ะ
ก็ถ้ารู้หน้าที่ตัวเองหน่อยอะคงไม่ทำงานเหมือนคนไม่ใช่ความคิดแบบนี้หรอก
แกก็ไม่น่าไปพูดประชดเขาแบบนั้นเลยนะปีใหม่ มีแต่เสียกับเสีย
พวกแกเนี่ยไม่เคยเข้าข้างฉันเลยนะ
ไปเถอะทำงาน
ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ เราจะให้มันเหยียบยังไงดีเนี่ย สองคนนี้มันต้องไม่ช่วยฉันแน่ๆ พวกแก ฉันรู้สึกผิดว่ะ ฉันมาคิดทบทวนดูแล้ว ฉันเองก็ไม่ดีจริงๆแหละ แต่ยังไงก็คงจะลาออกอยู่ดี
แกลองปรับปรุงดูก่อนไหม เจ้านายเขาก็คงไม่แย่ขนาดนั้นหรอก
ฉันตัดสินใจแล้ว แต่ก่อนออกอ่ะ ฉันขออะไรให้พวกแกช่วยหน่อยได้ไหม ขอบใจพวกแกมากเลยนะที่ช่วยพูดกับหัวหน้าให้อ่ะ
ฉันก็ไม่ได้พูดอะไรนะ ก็แค่ชวนเขามากินข้าวอย่างที่แกขออ่ะ
ส่วนเรื่องปรับความเข้าใจอ่ะ แกก็ไปปรับความเข้าใจเขาเองนะ
เดี๋ยวฉันไปรับเขาเอง ทางนี้ค่ะคุณอาม
คุณไม่เข้าไปด้วยเหรอ
หัวหน้าคะ นั่นใช่รถหัวหน้าหรือเปล่าคะ
ฮะ รถผมก็จอดอยู่ตรงนู้นไง
คันนั้นไงคะคันนั้น
ไหนอะ ไม่ใช่มั้งกุญแจผมก็อยู่นี่
แล้วคันโน้นล่ะคะหัวหน้า
อะไรของคุณเนี่ย
นั่นไงสุดท้ายแกก็หลอกใช้ฉัน ฉันเกือบบาปไปแล้วรู้ไหม
ถ้าเกิดหัวหน้าเหยียบขึ้นมาแล้วเขาเป็นอะไรไปอ่ะจะทำยังไง
เลิกห่วงหัวหน้าแล้วห่วงฉันก่อนไหมคำสาปมันเริ่มทำงานแล้วเนี่ย
เฮ้ย เวรกรรม
แล้วหมอผีเขาไม่ได้บอกเหรอวิธีถอนคำสาปอ่ะ
วิธีแก้คำสาปของมันก็คือ ต้องทำให้คนที่ตัวเองเกลียด กลับมาชื่นชอบคนที่ทำให้เหยียบให้ได้
ตอนนั้นฉันก็ไม่ได้ตั้งใจฟังอ่ะมัวแต่ดีใจที่ได้ไข่มา
งั้นแกต้องทำให้หัวหน้าชอบแก แกจะได้หลุดคำสาป
โอ๊ยยากอ่ะหัวหน้าเขาเกลียดฉันจะตาย
มันจะยากตรงไหนล่ะก็ทำตัวให้เขาเอ็นดูดิทำตัวดีๆ
ไม่ฉันจะลาออกอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปขอความเห็นใจจากเขาไหม
แล้วแกจะทำยังไงถ้าไม่ใช้วิธีนี้
ฉันจะกลับไปถามพ่อหมอดูเผื่อเขาจะมีวิธีแก้ไขเพราะฉันแค่เผลอเหยียบเฉยๆไม่ใช่ถูกคนที่เกลียดมาวางไว้ให้เหยียบนี่ อาจจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง อะไรนะ พ่อหมอตายแล้ว
ใช่ครับ อาจารย์เผลอไปเหยียบไข่สาปแช่งในระหว่างทำพิธี ของเลยเข้าตัวครับ แล้วพ่อหมอก็ขับรถไปคว่ำตาย ตอนนี้ร่างยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยครับ
ปีใหม่ ไหนแกบอกว่าไม่เป็นไรไงขนาดพ่อหมอเหยียบเองยังไม่รอดเลย
เออแล้วเธอพอจะรู้วิธีแก้คำสาปไหมอ่ะ
ผมไม่รู้อะไรเลยครับ อาจารย์ยังไม่ได้สอนอะไรเลย
แก ถ้าพ่อหมอแก้ได้ ก็คงแก้ไปให้ตัวเองแล้วป่ะ
แล้วจุดจบของฉันจะต่างจากพ่อหมอไหมเนี่ย ไม่น่าเลยฉัน โอ้ฉัน
ปีใหม่ เฮ้ยปีใหม่เจ็บไหมน่าลุกขึ้นก่อนเร็ว
ปีใหม่แกใจเย็นๆก่อนนะตั้งสติก่อน
ฉันจะทำยังไงดีอ่ะหมอผีก็ซี้แง่แก่ไปแล้ว
ก็มีอยู่ทางเดียวนั่นแหละแกต้องทำให้หัวหน้าชอบแกให้ได้จะได้ถอนคำสาป
พักเรื่องราวออกไปก่อนถ้าแกออกตอนนี้แกจะไม่มีโอกาสทำให้หัวหน้ามาชอบแกได้นะ
ทำไมฉันซวยอย่างนี้เนี่ย
ตอนจะทำร้ายคนอื่นอ่ะก็เป็นเรื่องง่ายไปหมดพอตอนเนี้ยทนเอาหน่อยแล้วกันนะเพื่อนนะ
เชิญ เดี๋ยวนี้รู้จักเคาะประตูเป็นกับเขาด้วยเหรอ
วันนี้หัวหน้าแต่งตัวดูดีจังเลยนะคะ
อะไร ทำไมวันนี้พูดดีด้วย ทำผิดมาเหรอ
ก็ไม่มีอะไรค่ะ แค่อยากบอก
ไม่ต้องมาทำเป็นประจบเลย งานที่สั่งไปอ่ะเสร็จหรือยัง ถ้ายังไม่เสร็จก็เชิญกลับไปทำหน้าที่ตัวเองด้วยครับ เป็นอะไร
เปล่าค่ะ
ตกลงสารภาพกับหัวหน้าไปหรือยัง
ไม่อ่ะถ้าฉันสารภาพไปมันก็ด่าฉันสิ ขนาดฉันคุยดีด้วย มันยังหาว่าฉันประจบเลย
มันก็แง่แหละที่ผ่านมาก็ดูแกทำตัวสิ
วิธีนี้ไม่ได้ผลว่ะ หัวหน้าจะยิ่งได้ใจด้วย
งั้นก็อดทนกลับไปทำหน้าที่ของแกซะหรือแกอยากจะโชคร้ายไปตลอดชีวิตล่ะ
โอ้ก็ได้
วิพวกแก เลิกงานแล้ว
แป๊บนะ รอ save งานก่อน จะเสร็จละ
โอ้ยวันนี้มันตั้งใจทำงานเว้ยเดี๋ยวพวกฉันนั่งรอแล้วกัน
เฮ้ย ทำไมหน้าจอมันติดๆดับๆแบบเนี้ย โอ๊ยฉันยัง save งานไม่เสร็จเลยนะ โอ๊ยพวกแก งานฉันหายหมดเลยอ่ะ ยังไม่ทันได้ save
สวัสดีค่ะ
เอ้ายังไม่กลับมาอีกเหรอ นี่เลยเวลาเลิกงานมาแล้วนะ
พอดีว่าช่วยงานปีใหม่อยู่อะค่ะคอมปีใหม่มีปัญหาก็เลยต้องทำใหม่หมดเลยตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยอะค่ะแต่หนูต้องขอตัวกลับก่อน
เอาปีใหม่วันนี้แกไปเจอลูกค้ามาไม่ใช่หรอ
ใช่ ฉันไปรอมาตั้งนาน ไม่เห็นจะมาเลย อุตส่าห์ไปรอก่อนตั้งชั่วโมงนึงเลยนะ
โอเคฉันไปซื้อชาเขียวกัน
อ้าวคุณลูกค้าคะปีใหม่ไปรอตั้งนานทำไมมาที่บริษัทล่ะคะ
ผมโทรหาคุณไม่ติด ผมจะถามว่านัดที่ไหนถึงมาบริษัทนี่ไง
เธอลืมแจ้งสหายลูกค้าไปนะว่าต้องไปที่ไหน
เสียเวลาผมมากเลยนะที่ต้องถ่อมาถึงที่นี่อ่ะ
มีเรื่องไหนที่เธอจะไม่พลาดบ้าง ถ้าไม่ได้ฉันกับนุ่นช่วยคุยนะ ป่านนี้บริษัทเราเสียหายแน่
ขอโทษค่ะปีใหม่คิดว่านัดสถานที่กับลูกค้าไปแล้ว
ทำงานสับเพ่าไม่รอบคอบ นี่ผมปล่อยให้คุณอยู่จนถึงทุกวันนี้ได้ยังไงเนี่ย
อย่าไล่ปีใหม่ออกเลยนะคะปีใหม่ขอโอกาส
เป็นแบบเมื่อก่อนอะคงไม่ทนแล้ว
ขอร้องแล้วค่ะหัวหน้าปีใหม่จะไม่ทำพลาดอีก
ผมจะให้โอกาสอีกแค่ครั้งเดียว อย่าให้มีปัญหาอีก
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเป็นอะไรอีกนะ
แกอย่าไปเคาะแรงสิ เดี๋ยวมันก็ช็อตอีกหรอก
นี่แกได้ทำไป save ไปไหมเนี่ย
ฉัน save ไว้ตลอดแต่เมื่อกี้แทรกรูปไปมันโหลดไม่หยุดเลย
มาเดี๋ยวฉันดูให้
พวกแกจะทันไหมอ่ะจะ deadline แล้วหัวหน้าบอกให้ส่งก่อน1 ทุ่ม
แป๊บหนึ่งฉันกำลังดูให้อยู่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อุ๊ยไม่เป็นไร ส่งเมลก่อนเดี๋ยวฉันซับเอง
ส่งเมล
เร็ว
ส่งได้แล้วใช่ไหม
ๆลงอก
สงสารปีใหม่เนาะ เจอหนักเลยอะ
จริง ฉันหวังว่าหัวหน้าจะใจอ่อนสักที โอ๊ยโอ๊ยปีใหม่
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยน้ำนองเลยเนี่ย
โห ป้ายเล็กขนาดเนี้ย ใครจะไปมองเห็น
ส่งงานทันแต่ก็ไม่ไหวซวยอยู่ดีแล้วงานที่ฉันส่งไปจะโดนด่าไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรนะ
เจ็บตรงไหนไหม
เจ็บก้น
เดี๋ยวผมขอคุยกับคุณปีใหม่เป็นการส่วนตัวนะ คุณส่งงานได้ตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ งานชิ้นนี้คุณทำดีมากนะครับ ละเอียดและรอบคอบมาก ไม่คิดเลยนะครับว่าคุณจะแก้ไขและปรับปรุงตัวเองจนสามารถทำให้งานออกมาได้ดีขนาดนี้ ผมก็คิดว่าคุณแค่อยากทำงานไปวันๆ
ปีใหม่ขอโทษนะคะที่เคยเป็นคนแบบนั้น
ตอนนี้คุณก็ทำงานเก่งขึ้นแล้วชื่นชมนะครับ
ขอบคุณนะคะหัวหน้า
ผมรู้ว่าที่ผ่านมาคุณไม่พอใจผม ผมต้องขอโทษด้วย ที่ผมตำหนิและตักเตือนไปอ่ะเป็นเพราะเรื่องงานไม่ได้เป็นอคติส่วนตัวอะไร ผมก็อยากกระตุ้นให้ตัวคุณเองดีขึ้น ถ้างานมันดีอ่ะผมก็เห็นได้จากผลงานตรงนั้นอยู่แล้ว ผมเองก็รักและเป็นห่วงน้องๆทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้ดีต่อไปเนี่ยขอให้คุณรักษามาตรฐานตัวเองไว้นะ ผมเองก็อยากจะทำงานร่วมกับทุกคนไปให้นานที่สุดนะครับ
หัวหน้าคะที่ผ่านมาปีใหม่ก็ต้องขอโทษจริงๆไม่เคยมองย้อนดูตัวเองเลยว่าทำงานไม่ดีตอนนั้นก็คิดแค่ว่าหัวหน้าไม่ชอบปีใหม่ แต่ตอนนี้ปีใหม่เข้าใจแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
พวกแก หัวหน้าไม่เกลียดฉันแล้ว
โอ๊ย ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรปีใหม่ใจเย็นๆนะ
ขอโทษจริงๆนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจเลย
อืมไม่เป็นไรต่อไปก็ระวังหน่อยแล้วกัน
ครับครับ
พวกแกว่าคำสาปมันจะหายไปหรือยังวะ เฮ้ยฉันลืมว่าฉันซื้อหวยมาลืมเช็คเลยว่าถูกหรือเปล่า เฮ้ยพวกแกฉันถูกหวย
คำสาปถูกถอนออกแล้วสินะ
ต่อไปแกก็อย่าไปคิดร้ายกับใคร ระวังมันจะเข้าตัว
ขอบคุณนะพวกแกฉันรักพวกแกจัง
ไปกินข้าวกันหิวแล้ว
เดี๋ยวนี้ฉันเลี้ยง
เอ้ยโลด